นี่อย่างคือกอดไว้คักค่ะ
โอ้ยของแพงเนาะ
ของแพง นี่อย่างคือสิแพงแท้
เมียป๋าบ่เสียดายส่ำเหล้าเฮียเดะ
ข่อยปลาสั่น ไปกินทั้งห้องหรือว่าอยู่ข้างหาด
โอ้เล่นซื่อๆฮักเมียคนเดียวนะครับ
ไปย่างห้วย
มันมีใกล้ๆแน่
บ่ สู้เรียกเราเนาะไม่เรียกตู
โอ้ยหยอกซื่อๆดอกดอกซื่อ
บ่ ตูสิไปยืนอยู่ข้างกกบักพร้าวสุไปโลด
โอ้
<laughs> พ่อได้เงิน ใส่
หุ่นกันว่าหั่นเดี๋ยวสิหาแขกซอย
ฮะ บ่เจ้าก็ไปยืนอยู่บักพร้าวอีกกกนึงเงินจ้ะเออ
เออเด้ สิวะ
เออ เข้าถึงโรงแรมบ่นี่ ฮะ ถึงโรงแรมบ่คะ
รักเลี้ยว
ย่างทวนทวนไป หรือทำทายางมาซื่อๆบังเอิญได้บ่
ปกติผมพักข้างนอกคนดิพักข้างนอกคนละ
นอกรั้วไปเลย นอกรั้วแล้วบ่พ่อก็คือแบบ นอกเขตไปเลย วันนี้มาแบบ วี ไอ พี มาแบบพรีเมียม อัปเกรดขึ้นมา ไปเลยเดินไปเลย
มาแบบ มาแบบพรีเมียมวันนี้แล้วก็ งดออกบ้านประมาณหนึ่งปี
สวยมาก
ขณะนี้ผมได้เหมาแล้ว
โนโนโน
เนี่ย ตรงนี้เป็นที่รับแขกของผมนะครับที่ผม สร้างไว้ เวลาเพื่อนฝูงมานะ เวลาเพื่อนฝูงผมมาผมก็จะให้เพื่อนมานั่งตรงนี้แหละ เยอะแยะเป็นครอบครัวมานั่งเลย สำหรับใครที่อยากมาหาผมนะครับเชิญมาได้เลยนะครับผม พร้อมต้อนรับเสมอนะฮะ
โอ้ฝนตก
มาฟูมาสุดๆเจอกับผมได้ครับผม มันมั่วเอาฟ้าเหลี่ยมยาก
เอาย่างไป
อืม สู้กันออกแก้งในฟ้าเหลี่ยม
ย่างไป มันเหลี่ยมซื่อๆสู้สัญญาไว้หลายติ
ตี ไม่เหลี่ยมสียังไม่เห็นกูฝัน เฮ้ยห้องแล้วออกมาพี่ มาพี่
โอ้ย จะเป็นย่านข้างนอกสูนี่ จะเป็นสัญญาไว้หลายข้างนอก เฮ้ย เห็นบ่นี่ ไปย่างไปเลยเอา จะเป็นอยากกินข้างนอกเฮ้ย อยากแต่บ่ได้กินจะเป็นอยากกินแห้งคักโลแดงแล้ว โพดโพ
ตอนนี้ครับผมได้ ผมได้เหมา แล้วนะครับ
เหมือนมีแต่เรา
เป็นของผม แต่เพียงผู้เดียวครับในช่วงนี้นะฮะ แล้วผมจะพาไปขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ
ลิฟลิฟ
ก็รีบเหรอ
yes พรุ่งนี้ไปเดินชายหาดไหม
การกดลิฟต์นะฮะไม่ต้องมือกดแล้วนี่กดเลยนะฮะ
Going down.
นี่ อันนี้ก็จะมีหนึ่งวิธีการใช้ลิฟต์ก็แตะ
Going down.
แล้วเราก็จะรอขึ้นไปเลยนะครับเดี๋ยวจะพาชมการเดินทางไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้
พรุ่งนี้ไปเดินชายหาดไหมตอนเช้า
โอ้ไม่ไปที่ข้าง
เอามาเฮ็ดหยังคือบ่นอนถ่ายอยู่เรือน
Basement. Floor.
ก็จะ ครับ
Going up.
เดี๋ยวเรากำลังจะ ขึ้นไป โอ้ยซาโพดอ่ะอยากไปกินแล้ว
Ninth floor.
Nice. Let's go.
Going up. Going up.
เมืองพัทยา
ถึงแล้วนะครับ วิวหลักล้าน ห้องก็หลักล้านนะครับ
อันนี้คือวิวด้านด้านด้านหน้าเนาะเออเออด้านหน้าห้อง
ด้านด้านหน้าด้านหน้าห้อง
เดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันไปเลย
ไปเลยเข้าห้อง
ว่าวิว หลังห้องเราจะเป็นยังไง มาแล้ว ตามมาเลย โอ้ยจะมันปีนแห้ง
มันปิดเองเหรอ
ตามมากันเลย
เอา นี่หยังวะ นี่พี่จะนั่งกินตรงนี้
บังเอิญมันได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว นี่
บังเอิญมันได้
ผมได้ โอ้บ่กล้าเหลียวลงไปเลยขาสั่น เป็นคนย้านความสูงแต่ใดใจวิวเลยนะครับ ชมบรรยากาศครับ สูงมาก สูงบ่คัก พี่น้องครับ สูงสูง
ว่าสูงปานใดมันมีต่อไปสูงกว่านี้อยู่
คันว่าความจริงเด้อเลยคืออ่าผมขาสั่นเบิดเบื้องด้านล่าง โคตรสูงอ่ะ เสียวปะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือ เป็นเรือตรงนั้นเป็นเรือ เรือออกหาปูหาปลา
เรือประมง เรือประมงไฟตรงนั้นนะคะคือเรือประมง
อ่า โอเค ครับออกมานี่ <laughs> ขาสั่นหมดแล้ว เดี๋ยวเข้าไปในห้องดีกว่าไม่นั่งข้างนอกแล้วย่าน
เอาเป็นหยัง
ย่าน
โอ้ยสิย้านหยัง
บอกอีหลีย่านอีหลีขาสั่นหมดแล้ว
ย้านอิหยัง โอ้ย
นั่งอีหลีดีกว่าเย็นก็เย็น
โอ้ยสิย้านอิหยังน้อพ่อใหญ่
ห้องบักแพงสิไปนั่งข้างนอกมันร้อนเจ้าของเฮ็ดหยัง
ฮ้อนอยู่ไสก็ชมบรรยากาศ
ชมโลดเจ้าผู้เดียวฟ้าก็เหลี่ยมข้อยบ่กล้านั่ง
เออจะเป็นสุย้านคักเนาะ
ย้านตัวชาวบ้านอยู่ไหน
นี่จะเป็นเตียงเตียงคู่นะคะ
นั่น
อ๋ออย่าคือดับ
อ้าว
เจ้าเปิดอันนี้ไง
แล้วเนี่ย
บ่จัก
อ้าว
บ่แม่นเจ้าของเปิด
ติดแล้วจงติด
ไม่ไม่